คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะวันนี้ผมอยากให้ดูก็คือมันมีปมที่ล่าสุดทนายสิทธาเขียนข้อความ Facebook เอาไว้อันหนึ่ง ทนายสิทธาบอกว่าตอนนี้คดีรองหัวหน้าพรรคหื่นกำลังมีความพยายามเสนอเงินจำนวนมาก เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น Facebook ของทนายสิทธาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะนี่ ให้เหยื่อเพื่อจบคดีและให้อยู่อย่างเงียบๆห้ามให้สัมภาษณ์ห้ามให้ความร่วมมือกับผมเพื่อให้กระแสสังคมเลิกสนใจคดีนี้ไปให้ไวที่สุดใครพร้อมสู้ต่อเดินไปด้วยกันใครอ่อนแอก็แพ้ไปวันนี้เราเจอทนายตั้มด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามีการพูดคุย
ทนายตั้มพูดเรื่องนี้ว่ายังไงเรื่องการที่จะขอเอาเงินเพื่อให้จบเรื่อง
ตั้งแต่เปิดเรื่องนี้ออกมาเนี่ยมีเหยื่อติดต่อมาประมาณสัก20 กว่าคนแล้วนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังคุยอยู่คือมีบางคนที่เขาขอปรึกษาครอบครัวก่อนแล้วก็บางคนเนี่ยเตรียมที่จะมาแจ้งความอย่างวันจันทร์เนี้ยทนายตั้มบอกว่ารอดูเลย5
โอ้โห
คน5 คนนี้จะเดินทางมาพร้อมกับผมที่สน.ลุมพินีซึ่งทั้งหมดเนี่ยเท่าที่สอบถามมันจะมีพฤติกรรมจริงๆแล้วบางคนโดนอนาจารบางคนโดนข่มขืนนะคะแต่ทุกคนกลัวหมดเลยว่ามันไม่มีหลักฐานพูดออกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงทนายตั้มบอกว่าบอกกับน้องๆว่าไม่ต้องห่วงหลักฐานมันไม่สำคัญตอนนี้ผมจะเป็นเสาหลักให้ทุกคนเองค่ะ
ใจคือต้องบอกว่าเหยื่อเนี่ยนะครับมีจำนวนมากนะครับแล้วก็เข้ามาไม่หยุดเลยนะครับล่าสุดเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยอีก5คนนะครับในวันจันทร์นี้รวมๆแล้วเนี่ยมัน20กว่าคนแล้วล่ะนะครับแต่ว่าคนที่ดำเนินคดีเนี่ยอาจจะประมาณสัก10คน10คนเศษๆแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับบางคนแค่อนาจารบางคนก็ถึงขนาดโดนข่มขืนเลยนะครับเดี๋ยวคงจะพาผู้เสียหายนะครับที่เขารอผมอยู่นะครับเข้าไปดำเนินคดีที่สน.ลุมพินีนะครับในวันจันทร์นี้มั่นใจครับว่ามีพยานหลักฐานแล้วก็มีหลักฐานเด็ดอยู่ครับ นะครับพร้อมที่จะเปิดเผยเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแล้วกัน นะครับก็ คือตอนนี้มันไม่ได้กลัวอะไรหรอกครับเพราะว่า น้องที่เป็นผู้หญิงหลายๆคนนะเขาเป็นผู้เสียหายหลายคนเขายังกล้าเลยนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นทนายความด้วยแล้วก็ทำคดีแบบนี้มา ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดเราไปกลัวนะครับเราก็เป็นเสาหลักให้น้องๆไม่ได้นะตอนนี้เราทราบข่าวมานะว่าตอนนี้เนี่ยเงินออกค่อนข้างจะเยอะนะครับติดต่อไปทางผู้เสียหายหลายๆคนมีทั้งคนที่ยอมแล้วแพ้กำลังเงินแต่ยังบางคนก็ไม่ยอมศักดิ์ศรีสำคัญกว่านะครับก็ฝากบอกกับผู้เสียหายทุกคนนะครับว่าใครที่พร้อมจะสู้ต่อกับผมเนี่ยผมก็สู้ไม่มีถอยคือต้องบอกว่า
นี่แหละครับเพราะฉะนั้น ก็แน่นอนทนายตั้มจะเป็นเสาหลักในการช่วยเหลือเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดมันมีแชทตัวหนึ่งหลุดออกมาอีกเอาจริงไม่ว่าจะเป็นคุณธนัทที่ได้แชทนี้มาหรือแม้แต่อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์คุณผู้ชมดูแชทนี้นะฮะเดี๋ยวจะถอดข้อความให้ดู ถูกระบุว่าเป็นของบุคคลชื่อดังคนหนึ่งทักไปหาเด็ก
ใช่ค่ะ
17แล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ คุยกันแบบภาษาอังกฤษโดยคุณธนัทตั้งคำถามบอกอายุ17ก็ไม่เว้นเลยเหรอครับ คุณผู้ชมดูนะฮะว่าบุคคลดังคนนี้ทักไปว่ายังไงขออนุญาตถอดข้อความเป็นภาษาอังกฤษเพื่อกำลังจะบอกตามที่ทนายตั้มบอกว่าพฤติกรรมคนคนหนึ่งเนี่ยมันทำเรื่องแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆขอดูข้อความขึ้นมาหน่อยนะฮะถ้าดูแบบถอดออกมาเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นักการเมืองคนนี้คุยอะไรยังไงครับฝ้าย
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมเหยื่อเนี่ยบางคนออกมาเยอะไปหมดเลยน้องคนนี้ไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนนะคะเหมือนกับเจอน้องใน Facebook แล้วก็ทักไปสวัสดีครับสบายดีไหมทำอะไรอยู่ผู้หญิงยังถามกลับมาโทษนะคะเรารู้จักกันเหรอคะเจ้าตัวก็เลยต้องมีการแนะนำตัวเองด้วยการร่ายประวัติยาวบอกว่าอ๋อคุณพ่อผมนี่ไงท่านนี้
นี่
คุณพ่อผมคือท่านนี้ท่านนี้แล้วท่านเนี่ยรู้จักญาติของน้องหลายคนนะน่าจะเคยเจอน้องที่งานพ่อผมเนี่ยเป็นวิทยากรแต่ตอนนั้นเนี่ยน้องน่าจะคุยกับเพื่อนๆเลยไม่ได้สนใจน้องก็คุยตามมารยาทนะคะหน้าต่อไปน้องบอกว่าโอ้ขอโทษค่ะหนูจำชื่อคนไม่ค่อยเก่งหนูสบายดีแล้วพี่ล่ะคะบอกอ๋อไม่เป็นไรน้องน่าจะเจอคนเยอะจำไม่ได้ก็ไม่แปลกผมทำงานหนักครับไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับฮ่องกงประโยคสำคัญประโยคสุดท้ายที่เราไฮไลท์สีแดงคือน้องไปเที่ยวผับเที่ยวกลางคืนบ่อยไหมครับนี่คนเพิ่งรู้จักกันนะคะ หลังจากนั้นผู้หญิงก็บอกว่าหนูอายุแค่17ค่ะที่บ้านไม่ชอบให้เที่ยวแต่บางทีก็ต้องแอบออกไปผู้ชายก็เลยตอบกลับมาว่าดีเลยเอาไว้เดี๋ยวพี่กลับไปเราไปเที่ยวกันขอเบอร์โทรศัพท์น้องหน่อยได้ไหม
คุณผู้ชมฮะนี่คือส่วนหนึ่งที่สังคมเขายอมเปิดออกมาโดยเฉพาะบรรดาผู้หญิงซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นผู้เสียหาย นักการเมืองพยายามจะติดต่อด้วยรูปแบบแบบนี้และไม่ใช่แค่คนเดียวมีอีกหลายคนที่ทนายตั้มบอกมันจะมาพล็อตเรื่องแบบนี้และถ้าเจอก็อาจจะถูก ทำอนาจาร
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ